ของเรานะครับเป็นร้านที่ชื่อว่า Player Box นะครับก็คือเป็น Game Center ก็จะมีเกมทั้ง เอฟ วัน ที่เล่นด้วยมีเกม Mario Go Kart เล่นกันได้สูงสุด หก คน ลองเริ่มกันเลยไหมครับ
บอกเลยเกมนี้ผมเซียน
โอ้ยเอาของเอาของ โมไปไหนแล้ว
ผมอยู่ข้างหลังอีกเยอะเลยครับ โอ้ วันนี้นะครับผมพามาที่สนาม Bahrain International Circuit นะครับ ก็ผมได้ชนกำแพงไปเรียบร้อยแล้วครับ ดี เอ็น เอฟ did not finish นะครับ อันนี้คืออะไร มันคือ เอฟ วัน เหมือน เอฟ วัน จำลองเลย ผมต้องลุกมาทำงานแล้ว พอเล่นแพ้ก็ต้องชดใช้กรรม น้องเอมครับ สนุกเลยนะเนี่ย โหน้องเอม
อันนี้
ชนแล้ว ชนแล้ว ชน ชน
อันนี้คือซื้อใบขับขี่มาค่ะ
สุดยอด นี่ซื้อแบบขี่มาเนาะ ไปครับ ไปทำงานกันเถอะ เมื่อกี้นะครับ คู่ของผมที่เล่นปาเดลนะครับ เป็นคนดูแลที่นี่ผู้จัดการของ area นี้นะครับ area นี้คือ Player Box เดี๋ยวเราไปทัวร์กันว่าที่นี่มีอะไรนะครับ สวัสดีครับคุณโม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เบื้องต้นก่อนเลยที่นี่มีอะไรบ้างครับคุณโม
ได้เลยครับ ก็ของเรานะครับเป็นร้านที่ชื่อว่า Player Box นะครับ ก็คือเป็น Game Center อ่าที่นี่ก็จะขายเป็นชั่วโมง ในชั่วโมงที่ลูกค้าซื้อเนี่ยก็สามารถเล่นได้ทุกเกมที่อยู่ในนี้เลย ก็จะมีเกมทั้ง เอฟ วัน ที่เล่นด้วย มีเกม Mario Go Kart เล่นกันได้สูงสุด หก คน มีตัว พี เอส ไฟว์ อ่าก็จะมีเกมหลากหลายเลย แล้วก็ฝั่งนี้ก็มีตัว วี อาร์ ก็เป็นคล้ายๆกับใส่แว่นแล้วเสมือนจริง
คอกีฬาอย่างผมเนี่ยอยากจะแนะนำอะไร
ได้ก็ถ้าแนะนำเดี๋ยวเริ่มเป็นตัว วี อาร์ ก่อนเลย เพราะว่าในเกมเนี่ยมีกีฬาทุกชนิดเลยให้เล่น ก็เหมือนมาที่นี่ได้เล่นทุกกีฬาไปเลย
งั้นเราไปเริ่มจาก วี อาร์ก่อนไหม
ได้เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
เรามาเริ่มกับ วี อาร์ ก่อนเลยครับ วีอาร์คือผมเคยเห็นเหมือนเป็นใส่แว่นแล้วก็มีภาพให้เห็นข้างใน
ใช่เลยครับ ใช่เลยที่ผมบอกก็คือจะเป็นลักษณะเป็นเกมกีฬา เราก็จะเริ่มที่ตัวแว่นใส่เข้าไปแล้วเราก็จะเหมือนเข้าไปอยู่ในสถานที่กีฬาที่เราเลือกเลย
อืม
แล้วก็จะมีตัวจอยนะครับ ตัวจอยนี้ก็เป็นลักษณะทดแทนมือเราอ่าจะถืออุปกรณ์อะไรก็ถือผ่านจอยนี้
ครับ ครับ
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวลองเริ่มกันเลยไหมครับโอเคเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวให้พนักงาน
เหมือน ได้เลยครับมา อ่ามาเซตได้เลย
ช่วยดูครับโอเคเริ่มเลยครับ
นี่จริงๆแมสอันนี้ก็แบบใส่กินข้าวได้นะ
ถึง
เรียกน้องเรียก เอาอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไง โอ้ฟันใครอะ โปอันนี้ฟันดาบหรือกองสะบัดชัยคะ เขาฟันใหญ่เลยค่ะไม่รู้เขาตีกลองหรือว่าเขาฟันดาบ
เฮ้ยเหนื่อย โหแป๊บนึง หายใจต้องหายใจก่อน เอาจริงอันเนี้ยน่าจับแคลมากเลยอ่ะ
ใช่ อันนี้ไม่ได้จับใช่ไหม
เนี่ยดูดิหัวใจเต้นร้อยสามสิบแปด เมื่อกี้ปาเดลนะยี่ร้อยยี่สิบกว่าพี่พีเฮ้ยเหนื่อย ก็ที่นี่ก็ค่อนข้างสนุกเลยนะแค่เล่นเล่นแค่ไปแค่สองเครื่องเอง อันนี้นะครับ หลายๆคนผมว่ารู้จักกันดีนะครับแอร์ฮอกกี้นะครับ เราชอบแบบไปหยอดเหรียญแล้วก็หลอกเด็กเล่น สุดท้าย ไอ้เด้งไปเด้งมาเนี่ยเราก็ จะเด้งแล้วมันเข้าฝั่งตัวเองกัน นี่ไง โหนี่สูตรแบบ สูตรคนโบราณเลยนะ ที่เราเห็นข้างหน้านี้เป็นเครื่อง พี เอส ไฟว์ นะครับ ตรงนี้มีเกมอะไรบ้างครับคุณโม
ตรงที่เราอยู่ตรงนี้ก็เรียกว่าคอนโซลเกมหลักๆจะมี สอง อย่างก็คือเป็น พี เอส ไฟว์ ที่เรารู้จักกันอยู่แล้ว แล้วก็ตัว Nintendo Switch เกมก็จะค่อนข้างหลากหลายเลย รวมถึงเกมกีฬาอยู่ในนี้ด้วย ก็คืออย่างเช่นเอ่อ เอ็น บี เอ เอฟ ซี ยี่สิบสี่ ก็เกี่ยวกับฟุตบอล นอกเหนือจากนั้นก็มีเกมต่อสู้ เกมขับรถ ตรงนี้ก็จะคล้ายๆกับที่ได้ลองเล่นไป แต่เป็นอีกเกมหนึ่งเฉยๆ ก็จะเป็นเกมขับรถ แต่เป็นมาริโอความสนุกก็จะเป็นเกมที่น่ารักขึ้น แข่งกันได้สูงสุด หก เครื่อง ก็ยิงอาวุธใส่กันได้ด้วย ไม่ใช่ว่าขับแข่งกันอย่างเดียว
งั้นเดี๋ยวเราเล่นทีละเครื่องก่อนดีกว่า เดี๋ยวมาลองอันนี้กันดูนะครับ
ไป อุ้ยโฟนนำไปก่อนได้ไงอะแย่งเหรียญหมดเลยอะ
บอกเลยเกมนี้ผมเซียน
โอ้ยเอาของเอาของ โอ้ไปไหนแล้ว
ผมอยู่ข้างหลังอีกเยอะเลยครับ แพ้ เห็นไหมดูไซส์ตัวมันคนละไซส์กันเลยอ่ะ ตรงนี้มีอะไรบ้างครับ
ครับก็ตอนนี้เราอยู่ที่ Sport Zone นะครับก็อยู่ในอาคาร Player Box เหมือนกัน มีเครื่องชู้ตบาสอยู่ตรงนี้สามารถแข่งกันได้ ปิงปองอยู่ตรงนู้นครับก็สามารถเล่นได้เลยครับแล้วข้างหลังนี้เราก็ยังมีตัว Nintendo Switch ที่เกี่ยวกับกีฬาแล้วก็มีเกมเต้น
แล้วเจ้าตัวนี้แหละครับที่ผมได้ลองเล่น
ได้ อันนี้ก็จะรวมอยู่ในราคาของ Player Box ด้วยนะครับ ก็ลูกค้าเนี่ยสามารถลองเล่นได้มีทั้งสกูตเตอร์ มีทั้งเครื่องที่เห็นนี่เนาะ แล้วก็มีตัว Balance Board จะเล่นอยู่ทางด้านหลังของร้านครับ รวมอยู่ในราคาที่จ่ายด้วยนอกจากเล่นเกมแล้ว แข่งได้ลองขับรถได้ด้วย
เราไปเล่นนี่กันดีกว่า
โอเคเดี๋ยวลองลองเล่นบาสแข่งกันดูเลยไหมครับ
เรามาลุยอันนี้กัน โอเคครับ
ได้
เกมเดียวที่ผมชนะน้องเอมวันนี้นะครับ ก็เป็นเกมนี้บาสเกตบอลได้ประสบการณ์อะไรเยอะเลยอะ่ะ
เหนื่อยเหมือนกันนะ
เหมือนย้อนวัยไปอยู่ยุค เก้าสิบ วันนี้ครบเลยครับ ก็ต้องขอขอบคุณสถานที่นี้นะครับ Player Box นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปเล่นกีฬาอะไร ติดตามกันอีกทีนะครับ วันนี้ไปกันก่อนครับ